จะขออนุญาตเชิญ นักร้องซึ่ง พวกเราอาจจะเคยฟังนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยฟัง นะครับ ก็นับว่าเป็นบุญหูของพวกเรานะครับ ที่พวกเราได้มานั่งในตรงนี้นะครับ คุณดาวเรืองเมืองย่าโมนะครับ เป็น ผู้มากประสบการณ์ด้านเวทีการประกวดนะครับ แล้วก็ตัดสินมาหลายเวทีนะครับ วันนี้ก็จะมาขับร้องบทเพลงเพื่อพ่อนะครับ ซึ่งซุ่มซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับ ขอเชิญทางด้านหน้านะครับ ขออนุญาต อันนี้ท่านอาจารย์เจ้าวาดท่าน request มานะครับ ขัดคำสั่งไม่ได้นะโยมนะคำสั่งเจ้าวาดถือว่าเป็นม สี่สิบสี่นะโยม ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้มอบเวทีให้คุณดาวเรืองเมืองย่าโมนะครับ ขอเชิญครับ
กราบนมัสการหลวงปู่นะคะกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกทุกรูปนะคะ วันนี้ ขอ นะคะนำเสนอบทเพลง ให้กับพ่อหลวงของเรานะคะโดยท่านเจ้าอาวาสวัดอัมสเตอร์ดัมท่านมหาจำเริญนะคะท่านทำให้เพลงนี้เกิดขึ้นมานะคะก็ขอให้ ทุกคนตั้งใจนะคะถวายให้พ่อหลวงของเรา เพลงนี้ค่ะ รอยเท้าของพ่อ เป็นรอยก่อคุณความดี จารึกไว้ ในปัตตภี ทั่วโลกธานี สรรเสริญ สุจริตเที่ยงธรรม พ่อทำแบบอย่างทางเดิน ไปไหน ทั่วโลกเชื่อเชิญ ไม่เก้อไม่เขินไม่อาย ปิดทองหลังพระ วิริยะอดทนมีวินัย พอดี พอเพียงพอใช้ พ่อให้ลูกได้เดินตาม กตัญญูของพ่อ นี่หนอโดดเด่นงดงาม สามัคคี มีทุกโมงยาม สยามถิ่นนาภูมิใจ พ่อฉันนั้นชื่อ ภูมิพล มหาราช ทรงงานเดินย่ำพระบาท ช่วยราชทั่วฟ้า เมืองไทย ลุยน้ำฝ่าฝน สู้ทนเดินดงพงไพร นั่งคลุกพื้นดินหินทราย เหงื่อไหลใบหน้า นั้น เดิมพันของพ่อ คือขอประชาสุขสันต์ เหนื่อยยากไม่เคยไว้วัน ราชันแห่งวงจักรี เดินตามรอยพ่อ สร้างก่อแต่คุณความดี ขอจะรึกไว้ในชีวิต ลูกนี้ไม่มี เสื่อมคลาย พ่อฉัน นั้นชื่อ ภูมิพล มหา ราชทรงงานเดินย่ำพระบาท ช่วยราชทั่วฟ้า เมืองไทย ลุยน้ำฝ่าฝน สู้ทนเดินดงพงไพร นั่งคลุกพื้นดินหินทราย เหงื่อไหลใบหน้าอา นัน เดิมพันของพ่อ คือขอประชาสุขสันต์ เหนื่อยยากไม่เคยไว้วัน ราชันแห่งวงจักรี เดินตามรอยพ่อ สร้างก่อแต่คุณความดี ขอจะรึกไว้ในชีวิตลูกนี้ ชั่ว นิรันดร
ก็ขออนุโมทนานะกับคุณโยมดาวเรือง เมืองย่าโม